ดราม่าสนั่นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะคะจากกรณีที่พี่อุ้มเนี่ยนะคะมิสแก
จะให้แม่เสิร์ฟ
อืม
รนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเปลี่ยนชื่อและนามสกุลเป็น
อ๋อ
เชอรินพิบูลชัยสิโรธร
อืม อุ๊ยเหรอ
แต่กลับโดนบอสบอกว่า
ทำไมอ่ะ
ไปเปลี่ยนเป็นชื่อเดิมกลับไปเป็นชื่อเดิมไป
ทำไมอ่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เกิดดราม่าบานปลายด้านนางงามรุ่นพี่ก็โดนจวกไปด้วยไปฟังกันค่ะ
ดูนะเกิดจากตำบลบ้านนา
อ๋อฮะอ๋อฮะ
จังหวัดเพชรบุรี
แล้วบอสชอบ
เดี๋ยวฟังนะ
จริงๆแล้วบอสชอบชื่อเชอรีนไหมคะ
บอสชอบ บอสชอบ
ชอบมันแปลกดี
เออเออ
ที่ ที่เรียกบ่อยไม่ได้หมายความว่ารวย
เออ
นะเรียกก็คือเรียกรวยก็คือรวย
กำลังจะรวยไงคะป๊าป๊าเรียกบ่อย
เออ
คิดดูนะเกิดจากตำบลบ้านนา
อ่ะอ่ะ
จังหวัดเพชรบุรีเกิดมา
เออ แรปแรปเลย
มีแต่ต้นตาลกับท้องนา
อ่ะ
พ่อก็ไถนา
อ่ะ อุ้ยอุ้ย
แม่ก็หาบของ
อันนี้อันนี้ข่าวกองข่าวกอง
เรียนโรงเรียนวัด
อุ้ยเรียงโรงเรียนวัดอีก
ช่วยไปทำสำรวจเถอะทั่วประเทศไทยลักษณะแบบนี้
บอสจะบอกว่า
แล้วบอส
เดี๋ยวฟังนะ
ไงอ่ะ
อันไหนนะ
ก็คือไม่คืออย่างนี้ค่ะเรื่องชื่อนี่แหละมันเป็นเรื่องแรกเลย
เออ
ก็คือหลังจากที่พี่อุ้มเนี่ยค่ะจริงๆอ่ะเขาคือพี่อุ้มทวีพรแต่เขาไปเปลี่ยนเป็นเชอรินซึ่ง
อ่า
ก็อินเตอร์ขึ้นนะ
อืมเขาอาจจะเขาอาจจะดูแล้วชอบแล้วแบบมันเรียก
เออ
มันเรียกไง
ง่ายหรืออะไรยังไงไม่รู้อะ
นี่ก็เปลี่ยนมาไม่รู้จะกี่ชื่อแล้วก็
เออ
ใช่
เราก็ชอบเราก็ชื่นชอบในหมายถึงว่า
ณปภา
ส่วนตัวอันนี้ต้องบอกเราส่วนตัวเรามู
ส่วนตัว
อืม
อันนี้คือความชอบส่วนตัวเราเชื่อของเรา
อืม เวลาจะเปลี่ยนชื่อก็มูนั่นแหละ
คนที่เปลี่ยนให้คุณย่าแกแกอ่ะเราก็ทำตามเพราะแกก็บอกว่า
อืม
ไปดูมาเปลี่ยนดีกว่าอ่ะเปลี่ยนมันก็ไม่ได้
อืม แล้วก็ใช้ตั้งแต่นั้นเลย
ณปะภา
ชื่อแรกคืออะไร
วรัญญา
ก็ดีแล้ว
ก็ก็เออก็ไม่ได้แตกต่าง
แล้วแม่ก็แม่ก็บอกว่าไม่ยังไม่ดี
เออเออ
เป็นตุลีพร
ตุลี
อ๋อเปลี่ยนมาจากวรัญญาเป็นสุริพร
สุ เป็นสุรีพรยังไม่ดีอีก
เออเออ
แม่จะเอาอะไรณปภาดีกว่าอันเนี้ย
อ่าอันที่สามอันที่สาม
มันก็แล้วแต่อันเนี้ยพี่อุ้ม
ดีเลยเนาะอันนี้ก็ดีเลยเนาะ
แม่เห็นไหมเราก็มาความเชื่อเราก็รู้สึกว่ามัน
จากทวีพรก็เป็นเชอรีน
เชอรีนพิบูลชัยสิริสิโรธรค่ะ
เชลีน
ซึ่งเชอรีนก็เหมาะกับหน้าเขานะ
ใช
หน้าเขาก็ดูอินเตอร์
่ ปรากฏว่าอย่างนี้ก็คือว่าก็บอกว่าเฮ้ยไปเปลี่ยนเป็นชื่อเดิมเลยก็เกิดเป็นดราม่าบานปลายนางงามรุ่นพี่นะคะอย่างพี่อิงฟ้าเนี่ยเขาก็โดนจวกไปด้วยหลังมีคลิปช่วงหนึ่งที่
อ่า
ที่พูดบนเวทีเมื่อกี้เลยท่อนเมื่อกี้เปลี่ยนชื่อก็ไม่มีงานอยู่ดีลองเปลี่ยนเป็นอิงฟ้าจะได้จะได้นอนบ้าง
อุ๊ย
หืม
ยังไงนะ
มีไหมมีไหมไม่เข้าใจเอาใหม่
เออเอาใหม่สิเดี๋ยวลองเปิดสิ
มีไหมมีไหม
แล้วบอสชอบ
เดี๋ยวฟังนะ
จริงๆแล้วบอสชอบชื่อเชอรีนไหมคะ
บอสชอบ บอสชอบ
ชอบมันแปลกดี
เออเออ
ที่ ที่เรียกบ่อยไม่ได้หมายความว่ารวย
เออ
นะเรียกก็คือเรียกรวยก็คือรวย
กำลังจะรวยไงคะป๊าป๊าเรียกบ่อยๆ
เออ
อ่า
คิดดูนะเกิดจากตำบลบ้านนา
อ่ะอ่ะ
จังหวัดเพชรบุรีเกิดมา
เออ แรปแรปเลย
มีแต่ต้นตาลกับท้องนา
ชาวบ้านชาวบ้านไม่พอใจหรือว่า
อ่ะ
พ่อก็
คน
อ่ะ
ไถนา
ทุกคนแฟนคลับเขา
อุ้ย
แม่
ด้วย
อุ้ย
อ๋อ
ก็หาบของ
อันนี้อันนี้ข่าวกองข่าว
น้อง
เรียนโรงเรียนวัด
กอง อุ้ยเรียงโรงเรียนวัดอีก
ช่วยไปทำสำรวจเถอะทั่วประเทศไทย
แล้วบอสชอบ
เดี๋ยวฟังนะ
คืออย่างนี้มันมีหลายประเด็นประเด็นแรกก็คืออันเนี้ยว่า คือเหมือนเป็น feel ว่าอ่าถ้าต้องใช้คำนี้ไม่ต้องดราม่านะคะแฟนคลับหรือ เอฟ ซี บอสคือคนส่วนหนึ่งเขาก็มองว่าเหมือนเป็น feel บูลลี่
อืม
ว่าแบบเธอมาจากอะไร
พื้นเพมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย
เธอมาจากบ้านไหน
เออ
แม่แน่ๆจะมาจะเป็นเชอรีน feel นั้น
อ่าเข้าใจ
อ่ะแม่เข้าใจไหม
แต่ฉันเข้าใจบอสอีกคือก็เขาต้องเข้าใจบอสว่า
อ่ะ
บอสเป็นคนยุค เก้าสิบ น่ะ
เออ
สมัยก่อนน่ะเขาเล่นกันอย่างนี้
เขาเล่น
แต่ว่า
นี
กัน
สมัยนี้มันเล่นไม่ได้อันนี้ก็พูดเนอะ
่
เออ
แต่ก็อย่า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 ดราม่านะคะอันนี้พูดเรื่องจริงจะย้อนกลับไปดูสมัยก่อนเนี่ยคนยุค
นี่
เก้าสิบ
นี่
แปดสิบ เนี่ยเขาชอบเล่นกันโดยที่ตอนนั้นมันยังไม่มีคำว่าบูลลี่
ไม่มี
ฉันเชื่อว่าคุณบอสณวัฒน์ไม่ได้ตั้งใจจะให้คิดออกไปแนวนั้นไม่
ไม่ได้ตั้งใจ
อืม
ได้เข้าข้างแต่ว่าเข้าใจว่า
ประเด็นหลักๆคือแค่อยากจะแซวว่าชื่อชื่อเก่าอะดีอยู่แล้วไปเปลี่ยน
แซว
เออ
ทำไม
ซึ่งเด็กสมัยนี้ก็จะบอกว่าถ้าแซวอย่างนี้อย่าแซวดีกว่าก็เข้าใจทุกคนก็พยายามปรับตัว
ใช่
มันต้องปรับตัว
เราเชื่อว่า รุ่นแม่เนี่ยพยายามปรับตัวแหละแต่บางทีมันก็
จริงเพราะเรามันอยู่มาหลายหลายหลาย
บางทีมันก็เผลอน่ะมันก็เผลอน่ะเพราะว่า
ใช่
นั่นแหละ
ความสนิทสนม
อืม
นั่นแหละความนั่นแหละความ
ใช่
แล้วบางแต่ว่าอย่างที่แม่บอกเลยว่าเด็กสมัยใหม่หรือเดี๋ยวนี้พอมันมีคำว่าบูลลี่
ใช่ใช่
มันก็เลยไปประมาณว่าอ๋อคือบอสพยายามจะบอกว่าอย่างอุ้มที่มาจากแบบเอาพูดกันขอภาษาชาวบ้านนะ
อืม
บ้านนอกบ้านนาน่ะ
อืม
เธอเหมาะกับทวีพรแล้วเธอไม่เหมาะกับเชอ
เออ
เชอรีนอาเป็นทรงทรงนะ
รี
แต่คนจะพูดแบบนี้ได้ต้องสนิทสนมกัน
อ่ะพูดกันง่ายๆ
กัน
อืม
แต่เขาไม่โอเคเจ้าเจ้าของเขาก็ไม่โอเคซึ่ง
โอเคเข้าใจ เข้าใจก็เข้าใจ
แล้วคือเหมือนประเด็นก็คือพอพี่อุ้มมาโดนอย่างเงี้ยเขาก็เลยทักแชทไปหาบอส
อ่า
เสร็จแล้วทีนี้บอสเอาแคปที่อุ้มทักไปมาโพสต์อีกมันก็เป็น
อันนี้แม่
ปึ้
แบบส่วน
ง
อันเนี้ย
ทักส่วนตัวแม่
อันเนี้ยโดยความรู้สึกส่วนตัวคือไม่เห็นด้วยก็เห็นเหมือนกันแต่ก็คือพูดกันเป็นทีละเรื่องเรื่องไป
ปึง
อืม
อันเนี้ยก็งงเหมือนกันว่าบอสจะเอาขึ้นมาทำไม
เอานี่นะ นี่แหละอ่ะเรื่องนี้ก่อน
อืม
อ่า
เรื่องที่ว่ามีการแซวบนเวทีเรื่องบ้านนอกคอกนาเธอมาจากที่นั่นที่นี่อ่ะเป็น feel นั้นเธอจะมาเป็นเชอรีนเหรอเสร็จที่บอกพี่อิงฟ้าโดนจกไปด้วยก็คือมันอาจจะมีช่วงหนึ่งก็เป็นความสนิทอีกแหละแม่ความแซวอ่ะ
อืม
บอกว่าเปลี่ยนชื่ออ่ะมันก็ไม่มีงานอยู่ดีลองเปลี่ยนเป็นอิงฟ้าจะได้นอนบ้างในความหมายนี้แพทเข้าใจละคือตอนนี้พี่อิงฟ้างานเยอะมากอันนี้แพทตีให้เลยนะไม่ต้องดราม่านะคะ เอฟ ซี คือพอเราแพทอ่านสองรอบสามรอบเลยนะ
แม่เข้าใจพอเราเปลี่ยนเป็นอิงฟ้าสิ
แม่เข้าไหม แล้ว
ฉันจะได้นอนบ้าง
ฉันจะได้นอนบ้าง
อืม
ก็คือ feeling ก็คือว่าตอนตอนนี้งานเยอะมากแทบจะไม่ได้นอน
ความหมายอย่างนั้น
อืม
เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นชื่อนภพาสิพอเธอเปลี่ยนปุ๊บเธอก็ไปรับงานไงฉันก็จะได้พักปะ
นอน
ก็โดน อีก
เข้าใจคืออันพวกเนี้ยที่เล่นกันเนี่ยมันต้องเล่นกันเอง
อืม อืม
อืม
สมมุติเล่นกันเองในโต๊ะสามคนโดยที่ไม่มีออกสื่อ
ไม่ต้องไม่
ใช
เลย
ต้อง
่
หรือไม่มีบุคคลที่สาม
อืมเล่นกันแต่
อืม
แล้วก็อยู่หัวกันเองสามคนอย่างเงี้ย
เรา เออ
แต่พอมัน
ได้ ออนแล้ว
เป็นอย่าลืมว่า
ทุกคนก็จะมีแฟนคลับใช่ไหม
งานบนนั้นน่ะวันนั้นน่ะไม่ได้มีแค่แฟนคลับของคนคนเดียว
ใช่
ทุกคนที่เป็น
มีเมนของเขา
มีเมนของเขาที่เขา support บางคนตัวเมนเองฟังแล้วอาจจะไม่ได้รู้สึก
ใช่
เออ
แต่ตัว
แฟนคลับรู้สึก
ตัวแฟนคลับอาจจะซึ่งเนี่ยหลังจากนั้นก็มีการโพสต์อันเนี้ยซึ่งเป็นแชทที่พี่อุ้มหลังจากจบงานเนาะ
อืมอืม
ก็มีการไปส่งข้อความว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ตัวอุ้มไม่รู้ว่ามันเป็นแค่เรื่องแซวเล่นเพื่อสร้างความสนุกของงานหรือเป็นการตำหนิจริงๆจากพี่คะแต่หลังจากนี้พี่อย่าเอาพ่อแม่ของอุ้มครอบครัวของอุ้มมาพูดถึงแบบนี้ต่อหน้าทุกคนได้ไหมคะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่ตัวอุ้มเองรับไม่ไหวค่ะถ้า
อันนี้เขาเขาเขาคิดล่ะ
อืม
พี่มีอะไรจะว่าหรือด่าอุ้มด่ามาที่อุ้มได้เต็มที่เลยนะคะแต่พอเป็นครอบครัวอุ้มอุ้มเจ็บมากๆค่ะอุ้มพยายามทำทุกวันนี้เพื่อครอบครัวค่ะพ่อแม่อุ้มอาจจะไม่ใช่หมอข้าราชการเป็นแค่ชาวบ้านเกษตรกรแต่พวกท่านเลี้ยงอุ้มมาอย่างดีมากๆเลยค่ะอุ้มไม่อยากให้พวกท่านน่ะต้องถูกใครต่อว่า
อืม
ใครต่อว่าใครนะคะเพราะท่านทำหน้าที่พ่อแม่เลี้ยง ส่งเสียเลี้ยงดูอุ้มมาเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นการกินอยู่อาศัยรวมถึงการศึกษาและเรื่องนี้มันกระทบกับจิตใจทุกคนในครอบครัวอุ้มทั้งหมด ซึ่งอันนี้มันเป็นดราม่าได้ไงเพราะตอนแรกที่แพทเห็นดราม่าคือ เหมือนบอสพูดว่าอย่ามาออกคำสั่ง พูดเรื่องพ่อแม่ไม่ได้ ขอพูดเรื่องของเธอ
ถ้าพูดเรื่องพ่อแม่ไม่ได้ขอพูดเรื่องของเธอได้ไหมครับที่ปกปิดเอาไว้หลายปีแล้ว
ก็ไม่ได
ว้าว
้
เอา
มันไม่เกี่ยวแล้ว
อันนี้ก็ไม่ใช่
เอาในสังกัด
อันนี้ก็ไม่ใช่
<laughs> ในแบบในในเขาเรียกว่า
ผมพูดไปก่อนหน้านี้แล้วเปลี่ยนชื่อก็แย่แล้วแต่ไปเปลี่ยนนามสกุลแล้วผมเคยพูดไปแล้วไปเอาหลักฐานดูนามสกุลคือความเป็นมงคลของพ่อแม่เราต้องเก็บรักษาไว้เป็นสิ่งสูงสุด
อุ้ยยากเลยพอแม่แพทก็เปลี่ยน
เอาแต่บาง อืมมาฟัง
อันนี้มันแล้วแต่บ้าน
อันนี้มันแล้วแต่คน
โอ
มัน้เป็น
ที่เขาเปลี่ยนหนูว่านะที่อุ้มเปลี่ยนก็เพราะว่าเขาก็มีความเชื่อในแบบของเขาไอ้ความเชื่อนี้มันก็มีเหมือนกันว่าอันเนี้ยเป็นมงคลของของเราอันนี้มันแล้วแต่ใคร
ค่ะ ใช่
โอ้นี่มาเยอะเลยนะ
อุ้ย
คนไม่กตัญญูต่อวงตระกูลคบไม่ได้อะไรเนี่ยมาเยอะเลยนะ
พี่อุ้มถามพ่อถามแม่หรือยังคำถามย้อนกลับตอนนี้นะแม่ที่คนถามคือพี่อุ้มถามพ่อถามแม่เขาหรือ
เออ
เอ้าเฮ้ยสรุปเรื่องของกูใครอย่ายุ่ง
ยัง ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะอ่ะ
ไอ้โบ
โบ
ใบเอาเมื่อกี้ขึ้นมาอีกทีดิเมื่อกี้ตกใจเลย คือแบบแหมพี่ก็เนาะ ถามว่าใครให้เปลี่ยน
ถามว่าใคร เปลี่ยน ถามว่าใครให้เปลี่ยนใครเปลี่ยนให้ก็ไม่บอก
อ๋อ
คนทั้งออฟฟิศเฝ้าถามก็ยังไม่ยอมพูดเลยถามบนเวทีก็ยังไม่ตอบสรุปเรื่องของกูใครอ๋อไม่ได้อ๋อ
อ๋อ
อ๋อพูดแทนเขา
โอ้ยพอดีอ่านบรรทัดสุดท้าย
พูดแทนเขาหนูว่าไม่ได้ไม่ได้มองจอเพราะว่า
เออ
เออ
story หนูคิดว่าเขียน story แบบว่าเรื่องของกูใครอย่ายุ่งเป็นอันเดียวคำ
เออ ไม่ใช
อ๋
่
เดียวเลยอ๋อคือโยงมาเรื่อย
อแม่แม่ตกใจเพราะแม่เห็นแบบปุ๊บอ๋อแม่อ๋อหมายความว่าถามไม่บอก
ๆเอ
เท่านั้นเองถามถามไม่บอก
อ คิดแทนเขาแล้วก็พูดอันนี้ออกมา
ก็เอาอย่างนี้ คนตอนนี้คนก็ถาม เอฟ ซี พี่อุ้มถามว่า พี่อุ้มได้ถามพ่อแม่แล้วไหมคะถ้าเขาถามพ่อแม่เขาแล้วแล้วพ่อแม่เขาโอเคมากๆก็ไม่เป็นอะไร
จบ
คือบางทีพ่อแม่เราอาจจะตอนตั้งอ่ะคือตอนไปอำเภออ่ะเคยมีนะคิดอะไรไม่ออกตั้งไปก่อนแต่วันหนึ่งพอลูกมีชื่อเสียงเราลองไปถามว่าเออเนี่ยไปดูพ่อแม่อาจจะบอกเปลี่ยนด้วยเดี๋ยวพ่อกับแม่เปลี่ยนตาม
ไปตามอืม
ก็เป็นไปได้ไหมอ่ะ
เออ
อ่ะมีเสียงของบอสณวัฒน์ค่ะ
ชื่อนี้นามสกุลนี้ โอเคไหมล่ะใหญ่ไหม ผมเฝ้าถามเขาว่าเปลี่ยนทำไมใครให้เปลี่ยนไม่ยอมตอบ บอกเพียงว่าสุขภาพไม่ดี ผมบอกว่ามันไม่มันไม่เหมาะแก่การทำงานผมมีผมเป็นคนที่อยู่ในวงการบันเทิงมานาน ข้อหนึ่งพูดกันแบบโง่ๆเลยแบบตามภาษาผมโง่ๆเลยสะกดยังไงผมยังสะกดไม่ถูกเลย สะกดยังไงผมยังสะกดไม่ถูกเลย เนี่ยคนนี้ยังสะกดผิดเลย เมื่อกี้เนี้ยผมก่อนเข้าผมต้องไปดูว่าสะกดยังไงมีนอนหนูนอนหนูกะลันด้วย แล้วที่พิมพ์มาหาคุณณวัฒน์เนี่ย คิดดีแล้วเหรอที่พิมพ์แบบเนี้ยอย่ามาใช้วิธีออกคำสั่งใช้คำว่า ต่อไปนี้บอสอย่าพูดถึงเรื่องพ่อแม่หนูเออ ถ้า ถ้าพูดแบบนี้มาตั้งแต่ตอนสัมภาษณ์มึงตกรอบแรกบอกเลย ตกรอบแรก ท็อปเจ็ดสิบเจ็ดยืนปรบมือ
มันเป็นอย่างนี้เนาะเออ
อ่ะก็คือเรื่องมันก็เป็นแบบนั้นแหละ
เรื่องมันเป็นอย่างนี
จริงๆแล้วมันก็มาจากจุดเริ่มต้นคือบนเวทีเปลี่ยนช่วง
้
อืม
เปลี่ยนชื่อแต่แพทเชื่อว่า เปลี่ยนถ้าเปลี่ยนแล้วมันดีก็เปลี่ยนไปเถอะ
เปลี่ยนแล้วมันลดหรือก็เปลี่ยนไปเลย
ความสบายใจของเขาเนาะมันเป็นความ
ซึ่ง
จริง
สบายใจ
สุดท้ายเดี๋ยวบอสก็เข้าใจ
อืมเข้าใจแน่นอน
เพื่อนหนูชื่ออะไรรู้ป่ะตอนแรกอะชื่ออ่าชื่ออะไรสักอย่างหนึ่ง
เออเออ
อืม
แล้วก็นามสกุลอะดีมากคือนามสกุลกลิ่นหอม
อืม
เออ
ชื่ออะชื่อไตติลาแล้วบอกว่า
ไตรติลา
เออชื่อ
ไตรตีลา
ไตติลาแล้วแบบเขาชื่อก็ดีมากๆเลยนะอะไรเงี้ยกลิ่นหอมแล้วมีชื่ออื่นไหมมาแค่หนูตั้งให้หน่อยใช่ป่ะหนูบอกว่าถ้านามสกุลกลิ่นหอมชื่อแรกไตติลาให้มันคล้ายๆไตติลาไหม
ไตรติลา เออเออชื่ออะไร
หนูก็เลยบอกว่าแกงไตปลา
เออ
นามสกุลกลิ่นหอมแม่มันจะไปทะเบียนราษฎร์จริงๆนะ แล้วมันจะเอาจริงๆนะแต่พอคิดคำนวณเลขตกฟากแล้วไม่
เออนะ
เห็น
ไม่ค่อยเลิศเท่าไหร่
อ๋อต้องบวกเลขด้วย
ไหม
เออแต่ถ้าเป็นนางนางสาวแกงไตปลานามสกุลกลิ่นหอมเนี่ยคือชื่อที่ดีที่สุด
จำได้เลยคนจำได้เลยเออคนจำได้เลย
เอ้ย
เออล่าสุดนี้ไง
อ้าวล่าสุดขอโทษแล้วเหรอ
พี่อุ้มก็ขอโทษนี่ไง
อ้าวเจ็ดนาทีนี้เลยเหรอ
เจ็ดนาทีเลย
ระหว่างที่เราคุยกันเลยนี่เหรอ
เจ็ดนาทีเลยไม่ก่อนหน้านี้ขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่งและขอโทษจากใจจริงต่อกรณีที่อุ้มได้ตัดสินใจเปลี่ยนชื่อและประกาศต่อสาธารณะโดยพลการโดยไม่ได้แจ้งหรือหารือกับต้นสังกัดก่อนล่วงหน้าการกระทำดังกล่าวของอุ้มส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของตัวอุ้มเองและองค์กรสร้างความสับสนให้กับแฟนคลับและผู้ว่าจ้างรวมถึงกระทบต่อแผนการโปรโมทชื่อศิลปินเดิมตลอดจนแบรนด์สินค้าที่เกี่ยวข้องซึ่งยังคงใช้ชื่อเดิมในการสื่อสารนอกจากนี้อุ้มขออภัยต่อความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นระหว่างแฟนคลับและต้นสังกัดอันเป็นผลมาจากความประมาทเลินเล่อและการตัดสินใจที่ไม่ได้พิจารณาอย่างรอบคอบอุ้มขอสัญญาว่าจะใช้เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นบทเรียนสำคัญและจะระมัดระวังในการกระทำใดๆที่อาจส่งผลต่อองค์กรหรือบุคคลอื่นในอนาคตสุดท้ายอุ้มขอความกรุณาจากทุกท่านโปรดอย่าได้มีการพูดจาว่าร้ายคุณณวัฒน์และองค์กรที่หนูเคารพรักเพราะเนื่องจากความผิดพลาดทั้งหมดเริ่มต้นจากการตัดสินใจของอุ้มเองด้วยรักและความเคารพอย่างสูงและขออภัยอย่าง
อ๋อก่อนหน้าก่อนหน้านี้
อ่าจ้ะ
จบ
จบแล้ว
คือถ้ามองในมุมขององค์กร องค์กรก็บอกว่าทุกวันนี้ทุกคนก็เรียกอุ้มทวีพรแล้วเวลาเราเป็นพรีเซนเตอร์ก็ยังคงเป็นอุ้มทวีพร
อืม อืม
อืม
อยู่ดีๆเราไปเชอรินเธอใคร
แต่ตอนนี้ทุกคนรู้แล้วแหละว่าอุ้มเปลี่ยนเป็นเชอรีน
ถูกตอนนี้เป็นเรียกเชอรินได้เลย
เอาฟังนะ ฉันโคตรชอบเวทีมิสแกรนด์จากหัวใจฉันบอกเลยนะ
นี่ไง
โคตรมัน
เก่ง
จริง
และมีเรื่องทุกวัน
และเก่ง
และเรื่องแบบกุ๊กกุ๊กกุ๊กกิ๊กกังกิ๊กก๊อกแก๊กเหมือนดู The Face Thailand
แต่ จำได้ตอนนี้อุ้มชื่อ
เชอรีน
จบ
ขณะที่ฉันเรียกโบมาตลอดที่ฉันทำข่าวใส่ไข่
อะไร
เฮ้ยนี่อะไรรายการอะไร
แชร์ข่าว
ฟังนะคะนี่คือรายการแชร์ข่าวฉันต้องขอโทษคุณนิดด้วยที่ฉันพูดผิดไป
ไม่เป็นไร
บิ๊กต้องขอโทษคุณนิดจากหัวใจ
เราเป็นญาติเรา เราเครือข่ายเดียวกัน
เครือข่ายเดียวกันที่ต่อจากนี้ตอนรายการเช้าเขาเรียกว่ารายการแชร์ข่าว
และคนที่เขียน
และคนที่เขียน
เขียนกระดานให้ทุก
ทีม
ฉัน
วันชื่อ
งานชื่อ
ปัจจุบันชื่อไม่ใช่โบชื่อบู
ว่า ปาบู
โบป้าโบ
เออ
อุ้มชื่อเชอรีน
เออเห็นไหม
เออ
ปิงปองต้องขอโทษบอสนิสด้วยนะคะ
มันทำให้จำง่ายนะเออเลิศมากเลยอ่ะ
เออ
ชอบมากเลยอะเวทีนี้เหมือนแบบได้ดู The Face ตลอดเวลา
ใช่ใช่ใช่
จริง
ขอบคุณบอสนะคะที่ จอยๆอ่ะ
จอย
จอยจอย
อยากให้บอสจะอะไรอีก
แล้วทุกอย่างก็คือสามารถแบบว่าอัปเดตได้แบบวินาทีต่อวินาที
ใช่มันมันสนุกอ่ะบอส
จริง จริงไม่พลาดไม่ได้ต้องติดตามตลอด
เข้าใจไหม เข้าใจไหมแม่มัน
อืม
เดี๋ยว
วินาทีต่อวินาที
แล้วก็เรียกว่าดราม่านี้ไม่ไม่ข้ามวันเนาะแป๊บเดียวเองข้ามวันเรียบร้อยละจบแล้ว
เรียบร้อย